สวัสดีค่ะใหม่ซุ้งค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หนองปลานาข้าวนะคะ ก็ป้ายก็จะเป็นนาข้าวแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เข้าไปข้างในกันนะคะ คือว่าเมื่อตะกี้นะคะคลิปคลิปนู้นนะคะ คือเราไปเที่ยวที่อ่าอะไรอะ ที่ ที่แม่น้ำนะคะ แม่น้ำอะไรนะเขาเรียกว่า สิบสามลักนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ มาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เลยแบบมาเปิดคลิปอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าน้องแป้งเขาอยู่ใน อะไรนะอยู่ในกระท่อมนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะคะ ก็ออกมาเห็นแบบว่าวิวมันสวยนะคะ ก็เลยแบบมาเปิดคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เขาตกแต่งแบบ อ่า ยังไงอะมันไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบสวยงามมากเลยนะคะ ไม่ได้มานานเลยนะคะ โอ้โห ผิวผิว แดดส่องหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจะพาชมบรรยากาศนิดนึงนะคะ ที่นี่คือแบบเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ อ่านี่นะคะ คือเป็นหนองปลานาข้าวนะคะ น่าจะมีภาษาไทยอยู่นะคะ แต่ว่าน้อง น้องจะอ่านออกไหม <laughs> นี่ก็คือจะมีทั้งภาษาขืนนะคะ ภาษาไทยแล้วก็ อ่าภาษาพม่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวน้องจะ โอ้แถวนี้ก็คือ <laughs> มีวัวมีอะไรเลี้ยงแถวๆนี้ด้วยนะคะ เนี่ย บรรยากาศดีมากอุ้ยอุ้ยวัวมาทักทาย <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะคะ ทางที่จะเข้าไปเนาะก็มีแบบประมาณนี้นะคะ ก็ตกแต่งสวยมากคือแบบไม่ได้มานานนะคะ เปลี่ยนไปมากๆเลยเนาะ ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายนะคะ ก็เห็นวิวมันสวยก็เลยแบบอ่าลองดูสักนิดนึงนะคะ ถ่ายให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนิดนึงนะคะ แต่ว่า เอ่อของกิน คือว่าหิวข้าวนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบมาหาอะไรกินนิดหน่อยเนาะก็จะกลับนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้เนาะตรงตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอร์ที่ เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์หรือเปล่า ที่มาสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เนาะแต่ว่าสั่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะคะ จะไปที่กระท่อมนะคะ โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศดีๆนะคะ คือแบบมีกอไผ่กออะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห สวยมาก ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราพาชมทางนี้นิดนึงนะคะ ไม่ได้มานานเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนโอ้จะมีกระท่อมแถวนี้นะคะ แต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วเขาแบบมีหลายหนองมากนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบหนองผักบุ้งไปแล้ว นี่นะคะ คือแบบกระท่อมเนี่ยจะสวยมาก ที่เที่ยวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เชียงตุงนะคะ ก็จะทำแบบใหม่ๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้นิดนึงนะคะ นี่คือแบบเป็นกระท่อมแบบนี้น่าน่ามามากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนจะมีแค่ตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปทางนู้นคือแบบตกแต่ง ตกแต่งสวยมากนะคะแถวๆนู้นคือแบบชมพูชมพูแถวๆนู้นนะคะ โอ้โห สวยสวย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้กันนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวน้องจะพาไปทางนี้นะคะ ทางนี้คือเป็นทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อตะกี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปทางนี้คือแบบวิวสวยมากเมื่อกี้ว่าจะเดินผ่านไปเลยแต่ก็ต้องแบบย้อนกลับมาอีกทีนึงนะคะพี่พี่ทุกคนทำไมรู้สึกว่าหน้าเหลืองๆอะไรอย่างงี้ เนาะ ค่ะก็ แดดส่องมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหน้านี้นะคะ คือสวยมากคือเขาตกแต่งแบบเปลี่ยนไปเลยเหมือนไม่เคยมา แต่ก็ดูไปดูมาก็เหมือนเคยมานะคะ ก็คือเอ่อเขาจะมีเป็นสองหนองไปเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนก็จะมีแค่แบบหนองเดียวนะคะหนองข้างนี้ที่น้องให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบตกแต่งทางนี้มาสวยสวยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไม่แบบไม่พูดเยอะนะคะ โอเคค่ะไปกันเลยนะคะ ชมวิวไปนะคะ นี่นะคะก็คือ วิวเนี่ยคือแบบสวยไปเอ่อสวยมากๆนะคะ ไม่ใช่สวยไปสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ นี่ถ้าเดินมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ว้าว สวยมากมีดอกไม้อะไรตกแต่งเนาะแล้วก็ยางรถอะไรแบบเนี้ย คือก็น่าเที่ยวน่าอ่าน่า น่ามาชมนะคะน่ามาเที่ยวนะคะ ก็ตอนนี้คือ เราก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไป ชมดูรอบๆนะคะ นี่ คือตรงนี้ก็คือจะมีแบบกระท่อมแบบนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นหนองใหม่นะคะ แต่ เมื่อกี้ที่น้องถ่ายก็คือจะเป็นหนองอันเก่านะคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวน้องจะพาไปชมทางนี้นิดนึงนะคะ นี่ ตรงเนี้ยคือแบบสีชมพูอะไรแบบนี้คือแบบน่ารักมากนะคะ นี่ สวยสวยสวย อันนี้คือเป็นรูปกลมๆนะคะ น่าจะเป็น เป็นพระอาทิตย์หรือว่าอะไร ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะตกแต่งสวยประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นดาวนะคะ ดาวเรา ดาวหกเหลี่ยม ถ่ายรูปได้เลยนะคะ จะมีแบบ <laughs> ลูกเล่นอะไรเยอะมากเนาะเขาก็จะแบบตกแต่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบล้อบัวอะไรต่างๆนะคะ สวยสวย นี่นะคะ ว้าว ตรงนี้ก็ <laughs> จะเป็น รูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจมีแบบให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ รูปเรือนนะคะ นี่ สวยสวย ก็จะประมาณนี้นะคะ กระท่อม น่ารักน่ารัก เปลี่ยนไปมาก นี่ มาแล้วมาแล้ว ไม่ไม่เมื่อกี้ออกไปไปห้องน้ำคิดว่าจะไม่ถ่ายคลิปแต่ว่ามันมันสวยมากอะก็เลยแบบขอถ่ายนิดนึง
ท้องแล้วก็ค่อยกลับบ้านเนาะเกรงใจเกรงใจแบบ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปไหม
กลับมาไม่ได้กินอะไรถ่ายรูปไหมมาถ่ายให้ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> โอเค เมื่อกี้คิดว่าจะไม่ถ่ายแต่วิวมันสวยมากก็เลยอืมเอาสักนิดนึง
เนาะเนาะ มีปืน
<laughs> ปืนเลยมีปืน
ค่ะมาถ่ายรูปกัน
อ่ะถ่าย ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ ของที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอทานแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ามาครบหรือยังไม่รู้
<laughs> แค่นี้แหละ
แค่นี้เลย โอ้โห ตรงนี้นะคะเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยนะคะ คือแบบวิวทางนี้เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ค้างแค่อีกนิดเดียวนะคะ แต่ว่าบรรยากาศทางนี้เรามองไปคือแบบเห็น รูปอะไรนะ รูปเครื่องบินนะคะ แล้วก็ อะไรต่างๆที่เขาตกแต่งเนาะ คือแบบสวยมากเลยนะคะ เนี่ยคือแบบกระท่อมก็คือจะเรียงกันไปเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยนะคะ นี่ สวยสวยมากๆเลยนะคะ ก็คือจะมีแบบอ่า ดอกไม้เนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แบบสวยสวย สวยมากๆ อันไหนก็สวยไปหมดเลย นี่นะคะ โอ้ยแม่ ตรงนี้ก็จะเอ่อคือเป็นวัวนะคะ วัวที่เขาเลี้ยงไว้ข้างๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่หนองปลานะคะ คือว่าจะมีแบบเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะ เบอร์โทรโทรศัพท์อะไรต่างๆนะคะ คือก็จะติดไว้แบบตามกระท่อมนะคะ แต่ละกระท่อมเนาะ อันนี้กระท่อมใครยังไม่รู้ คือแบบจะปักหลอกแบบนี้นะคะ คือแบบ อ่าโทรมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะโทรมาสั่งอะไรต่างๆเนาะ ก็เขียนว่าอะไร หนอง ปลานาข้าว นะคะ ก็จะเขียนประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า สอง ห้า หก เจ็ด สาม นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เขาก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ คือแบบสวยมากเลยนะคะ นี่วันนี้ก็คือ มาถ่ายที่วิวที่หนองปลานะคะ ให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็
เราจะกลับแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดเนาะเราไปที่นู่นมาก็มืดแล้วเกือบมืด
ค่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่มืดเนาะลืมอะ
<laughs> เย็นๆค่ะเย็นๆค่ะก็ตอนนี้
เย็นๆใช่
เราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคนกินปักสะอิ้วแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็ เนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>